สวัสดีค่ะ สำนักข่าว เอ พี รายงานว่า สำนักงานสื่อสารมวลชน ซึ่งเป็นหน่วยงานกำกับดูแลควบคุมสื่อทั้งหมดในสหราชอาณาจักร หรือที่รู้จักกันในชื่อ Ofcom มีคำตัดสินเมื่อวันพุธที่ หนึ่ง กันยายนว่า เพียร์ส มอร์แกน พิธีกรดังชาวอังกฤษ วัย ห้าสิบหก ปี ไม่ได้กระทำผิดกฎระเบียบใดๆ ที่ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ ดัชเชสแห่งซัสเซก หรือเมแกนมาร์เคิล พระชายาในเจ้าชายแฮร์รี่ ที่ทำให้ออฟคอมได้รับคำร้องเรียนจากผู้ชมกว่า ห้าหมื่น ราย เป็นคำร้องเรียนมากที่สุดเท่าที่ออฟคอมเคยได้รับมา และเป็นสาเหตุให้มอร์แกนต้องลาออกจากการทำหน้าที่พิธีกรรายการ Good Morning Britain ทางสถานีโทรทัศน์ ไอ ที วี ของอังกฤษเมื่อเดือนมีนาคม ทั้งนี้ ออฟคอมกล่าวว่ามอร์แกนไม่ได้ละเมิดกฎข้อบังคับใดๆ ต่อการที่พิธีกรดังฝีปากกล้านายนี้พูดแสดงความเห็นในรายการ Good Morning Britain ว่าเขาไม่เชื่อเรื่องราวต่างๆ ที่ดัชเชสเมแกนให้สัมภาษณ์กับโอปราห์วินฟรีออกอากาศเมื่อต้นเดือนมีนาคมที่ผ่านมา ซึ่งดัชเชสเมแกนได้พูดเล่าหลายเรื่องที่สั่นสะเทือนราชวงศ์อังกฤษ อาทิเรื่องที่ดัชเชสเมแกนเคยคิดจะฆ่าตัวตาย เรื่องการเหยียดสีผิวที่ดัชเชสเมแกนเล่าว่ามีการถามถึงสีผิวพระโอรสในครรภ์ของเธอว่าจะคลอดออกมามีสีผิวคล้ำขนาดไหน และว่าสมาชิกราชวงศ์ไม่สนใจต่อสุขภาพจิตของเธอเลยว่าจะเป็นอย่างไร มอร์แกนทวิตหลังทราบคำตัดสินของออฟคอมว่านี่คือชัยชนะอันยิ่งใหญ่ของเสรีภาพในการพูด และเป็นความพ่ายแพ้ที่ดังกึกก้องของเจ้าหญิงพินอคคิโอ แล้วผมจะได้งานของผมคืนมาไหม ในคำตัดสินของออฟคอมระบุว่าขณะที่การแสดงความเห็นของมอร์แกนอาจเป็นอันตรายและเป็นที่น่ารังเกียจแก่ผู้ชม แต่หน่วยงานกำกับดูแลสื่อก็คำนึงถึงเสรีภาพในการแสดงออกของสื่ออย่างเต็มที่ ภายใต้กฎข้อบังคับ ผู้ดำเนินรายการสามารถแสดงความเห็นที่ขัดแย้ง อันเป็นส่วนหนึ่งของการถกเถียงที่ชอบด้วยกฎหมายต่อเรื่องที่อยู่ในความสนใจของสาธารณชน การจำกัดการแสดงความคิดเห็นในมุมมองของเราคือการจำกัดเสรีภาพอย่างไม่เป็นธรรมและเยือกเย็น เอ พี รายงานว่าย้อนไปตอนนั้น มอร์แกนถูกร้องเรียนไปยังออฟคอมอย่างล้นหลามที่พูดให้ความเห็นออกอากาศว่าไม่เชื่อคำพูดของดัชเชสเมแกนสักคำ และผมจะไม่เชื่อเธอด้วย ถ้าเธอมาอ่านข่าวพยากรณ์อากาศให้ผมฟัง ขณะที่นักรณรงค์ด้านสุขภาพจิตโจมตีมอร์แกนว่าเพิกเฉยต่อปัญหาความเจ็บปวดทางจิต และดัชเชสเมแกนก็ยื่นคำร้องไปยังออฟคอมและสถานีโทรทัศน์ ไอ ที วี ต่อมามอร์แกนจึงตัดสินใจลาออก ขอขอบคุณข่าวจากสำนักข่าว เอ พี และสำนักข่าวมติชนออนไลน์ค่ะ